คนที่เกิดวันจันทร์ คือคนที่เกิดมาพร้อมกับการเป็นศิลานีนะคะอ่ะทุกคนฟังให้ดีคนเกิดวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนพูดน้อยเอาไม่ได้เป็นคนพูดมาก ด้วยนิสัยไม่ได้เป็นคนพูดมากเลย แต่ถ้าอย่าได้สนิทนะคะถ้าสนิทแล้วกูพูดนำ เป็นอย่างนั้นค่ะเป็นคนพูดน้อย แต่ถ้าได้พูดหรือได้สนิทกับใคร บางที นำจนต้องเรียกกลับ นะคะพูดนำไปแล้วแต่ต้องสนิทก่อนนะแต่ถ้าแค่รู้จักไม่ได้สนิทมากพูดนิดหน่อย นะคะพูดนิดหน่อย เอ๊ะคนวันจันทร์นะคะทุกคน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นศิลานีจิตใจดีมากอบอุ่นเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักอะทุกคนเข้าใจคนวันจันทร์ไหมเขามีเสน่ห์ด้วยตัวเขาเองเขาจะเป็นที่รักโดยเขาไม่รู้ตัวให้สังเกตดีๆคุณคบกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยสังเกตนะเขาจะจริงใจกับคุณนะคุณจะเป็นคนจิตใจดีแล้วเพื่อนชอบมาปรึกษาทุกคน คนวันจันทร์เป็นคนที่ชอบเก็บเอาคำพูดคนอื่นนะคะ มาทำให้ตัวเองเครียด คนวันจันทร์นะคะเนื่องจากตัวเองเนี่ยไปรับฟังคำพูดคนอื่นชอบให้ช่วยเหลือคนอื่นรับฟังปัญหาเป็นศิลานีอะไรแบบนี้เนาะแต่เป็นคนที่ ได้ยินอะไรเกี่ยวกับเรื่องตัวเองไม่ได้อะทุกคนเหมือนเซนซิทีฟ คิดมาก เครียดน้อยใจแล้วเป็นคนที่ไม่ระบายให้ใครฟังเข้าใจไหมเก็บอะไรได้ยินอะไรมาอะไรมาก็ไม่ระบายให้ใครฟังก็ก็จะไม่พูดให้ใครฟังแบบนี้เข้าใจไหมคะคือ เก็บไว้คนเดียวแต่นิดนึงก็น้อยใจ หรืออะไรอย่างเงี้ยกระทบนิดนึงก็น้อยใจแต่น้อยใจก็จะไม่ได้ออกเกลี้ยกล่อมนะคะจะเป็นคนลักษณะชอบเก็บความรู้สึกอ่าแบบนั้นเลยใครใครเก็บความรู้สึกนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นคิดความรักอะไรแบบเนี้ยทุกคนนี่คือคนวันจันทร์นะคะแล้วคนวันจันทร์นะคะเป็นคนที่ด้วยนิสัยไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบใครคบใครแล้วจริงใจให้เกินร้อย นะคะใจคนเป็นเลิศนะคะต่อให้สิ่งที่ฉันเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยแต่ฉันรักษาใจเป็นเลิศเลยจะไม่มีการขัดการค้านการอะไรเลยนะคะไม่หาหลักฐานไม่หาอะไรเพราะเป็นคนจะเน้นรักษาน้ำใจคนเป็นหลักนะคะจะเน้นรักษาน้ำใจของคนเป็นหลัก แล้วที่สำคัญ รักใครมากมักเสียเปรียบ สมมติคนวันจันทร์ช่วยเหลือเพื่อนมากเลยทุกคนเพื่อนแบบอุ้ยเป็นอะไรมาก็ช่วยให้คำปรึกษาแต่พอถึงเวลาตัวเองจะถูกเอาเปรียบนะคะ สังเกตดูเวลาในที่ทำงานหรืออะไรก็ตามช่วยเต็มที่เลยแต่พอถึงคราวเราบ้าง เงียบปิ๊บไม่มีใครสนใจไม่ค่อยมีใครดูดำดูดีอย่างเงี้ยค่ะน้อยใจ น้อยใจอย่างนี้ก็เพราะดวงชะตาเขาเป็นแบบนั้นค่ะนะคะช่วยเหลือแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ถูกช่วยเหลือกลับสักเท่าไหร่นะคะแล้วเขาก็จะไปน้อยใจว่าทำบุญคนไม่ขึ้นเลยช่วยเหลือใครก็แบบเขาไม่เคยเห็นน้ำใจเราเลยอะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้นเลย ที่สำคัญนะคะคนวันจันทร์เนี่ย ถ้าได้เป็นผู้นำใครเป็นผู้นำที่ดีเลิศ เพราะหนึ่ง ไม่ดุด่าว่าใคร หรือถ้ามีคู่คู่ก็จะมาอ้อนเขา ถ้าเขาไม่อ้อนคู่จะอ้อนลักษณะนิสัยจะเป็นอย่างนั้นไม่โกรธใครง่ายๆนะคะเป็นคนที่ไม่โกรธใครง่ายๆไม่หาเหตุผลมาโกรธไม่หาอะไรมาโกรธคือรู้ว่าเขาผิดแต่ค่ะแต่ก็อย่าให้วีนนะคะอย่าให้วีนก็เหวี่ยงปังปังปังเหมือนกันนะคะประมาณนั้นแต่ว่าแล้วแล้วเลยแบบนั้นนะคะไม่ได้เก็บไปคิดลึกคิดมากอะไรแบบไม่ได้เก็บไปแค้นฝังหุ่นนิ่ง แต่นิ่งสู้เว้ยอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมไม่แบบคุณไม่ต้องกลัวเลย คนวันจันทร์นี่คือเออไม่ต้องกลัวเลยมีงานทำงานไปคนอุปถัมภ์ นะคะคุณรู้ไหมใครก็ตามที่เปิดไพ่มา ตกอุปถัมภ์ความหมายคือผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้คนรักให้การสนับสนุนคุณขายอะไรคุณขายได้ขายดีแน่นอนคุณแบบ คำว่าตกอุปถัมภ์อ่ะทุกคนยังไงก็ไม่อับจนยังไงก็แบบมีไปจนตายอ่ะนะคะไม่ต้องกังวลเลยแต่ไม่ใช่นั่งรอนะคะรอนอนรอคนอุปถัมภ์ไม่ได้ค่ะเราจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตอะค่ะมันเหมือน กังหันเหมือนใบพัดที่มันต้องหมุนตลอดเว ทำตามเวเราลู่เราอยากเป็นใครอยากทำอะไรทำไปแต่คุณ